สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกค่ะเฮ็ดเพื่ออันนี้นะ
คุณหนวดไอเสือครับ
โอ้เสือใบบนนี้นะลุง
เสือใบกลับมาแล้ว
โอ้ บ่
โอ้ยมันตายแล้ว
โอ้
โดนเรื่องผู้เห็นเรา
ก็ดีแล้วแต่คนเหตุงานซอยบัดนี้โอ้ย
มามือใดนี่นะมามือเลย
หืม
อยู่บ่ได้กล่อง
ไปไป ไป
อ้าวบ่คือคือ
มาเนี่ยไป
อ้าวบ่คือคือเดียวกับลุงเสือแท้
เอา
เออหน้าตาบ่คือเดียวแท้
ลูกชายน้องมันจะพา
เออเลขสิบเอ็ดร้อยบาทนี่
เหลือไว้เด้เอาไว้บ่นี่เอาบ่เอาไว้บ่นี่
โอ้เฮ็ดกูซับนี่
เอา
เออให้กูซื้อ
เอาออกอะไรเบิ่งซั่นน่ะ
เอาออกเบิด
โอ้ยนอสู่
เออ เป็นอันหลานบ่ปะนี่น่ะ
ไอ้เมียบ่มี
เอา
มีเบิ่งเป็นหยังอยู่เฮือนพุ่นเต็มจึงอยู่
ตะคน
สี่ห้าพุ่น
อ้าวโอ้
บ่เมียผู้เดียวน้องน่ะมีแต่น้องกับหลาน
เออ
น้องเมียบ่หรือว่าจังได
อ่ะมีมีมี
โอ้ยนอสู่
อ้าวบ่คือคือเดียวกับลุงเสือแท้บ่นี่ หน้าตา เนาะ
โรงเรียนปอเดียวกันนั่นสามคน
มันเท่าตายแล้วมันตายเนาะเว้าย่ำอยู่นี่มันตายนึกว่ามันตายไปแล้วนึกว่ามันจอยตายแล้วเนาะ
สาครชัย พลแล้วก็เรือใบ
อันนี้น่ะบ่
ครับ อยู่ปอเดียวเลย
ปอเดียวเลย เออ
ออกออกเรียนพร้อมกันเลย
ไปไปกูเนาะ
หายไปสักปีแล้วนี่
คือว่า เจ้าเจ้าจะเห็นแม่เราอยู่ว่าน้องมันจะพา หน้าตาคือกันเนี่ย
อันนี้น่ะบ่
นะครับ
ไปอยู่ไปเป็นเขย
โอ้
แม่นบ่
ว่า
อยู่เลยเลยเนาะเมียเนาะ
อุบลอุบล
อุบล อยู่อุบล
จนหลงสนนะคิดว่า
เมื่อกี้ก็บอก
อ๋อมันมีเมียหลายคนเนาะอยู่เลยก็มีอยู่บนก็มีล่าสุดอยู่บนบ่นี่ คนสุดท้ายเนี่ยคนล่าสุดอยู่บนบ่
เอ้า
คนต่อไป
เบาที่ก็
ไปเมียใหม่บ่เนี่ยไปเอาบ่ทำมุกทหารบ่
เออ
ว่า
ไปเอาบ่ทำมุกทหารนี่พาไปเอา
บ่อยาก
ย่านเออเราไม่เอาได้ เรามีหัวใจเราก็ไม่เอาแล้วเนาะ
มีแต่ข่อยแล้วก็
ยังเสือจะไปนั่ง
เออ
ไปแบตเตอรี่เท่าได้แต่มืด
จะไปพิงไฟ
ทุกอย่างก็ไปเก็บอ่ะเด้
บอเบิ้งเบิ้งเบิ้งเงิน
มวยมันนี่นะ
มันเรือหนึ่งนี่เด้มันไล่สายดิของผู้ใดกันบ้าง
ไม่ได้งวนให้กันนะ
โอ้เกิดพร้อมเดียว เกิดพร้อมเดียว
ก็เมียน พอยี่โพก็เห็นอยู่ในกล่อง
โอ้ยพาเดี๋ยวเอ็ดเวผู้
ผิดแล้ว
ฮะ
เจ้าทำความผิดแล้ว
เห็นยัง
อย่างอีก
ยังขึ้นนางตาหวานเลยเดี๋ยวนี้
ไฟเฮ็ดหยัง เจ้าตาหวานเลยก่อไฟ เจ้ายิ้ม
จะเป็นคนดัง
ต้องไฟกันเต็มเลย
จะเป็นคนดัง
เขา ดังไฟหนึ่งเขา
หนึ่งเขา
อืม
เออ
เจ้าเอาแล้ว ยิ้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแปรก็มาตามมาแล้ว
ต้องไฟเต็มเต็มเลย เจ้าก่อไฟ
เอาคอยเป็นคนดังมาแม่ลุงลุงว่าแม่ลูกเสือคอยเป็นคนดังว่ะเนี่ย
ควนยาสูบกับว่าแม่นแน่นี่มันหลายโพด
มันไปเด้อคน อะไรก็ โอ้ยจัก จักอยู่ไสบ่จักศาสตร์นำเขาเจ้า บ่ฮู้จักหนหม้องใดศาสตร์หม้องใดบ่ศาสตร์
ไปสร้างใหญ่พาขึ้น เวที นี่สร้างใหญ่นี่พาขึ้นนี่ ก็ว่าก็ว่าโซคาดา โซคาดาโฟลโตค่ะ
ข่อยบ่มาบ่พากันเฮ็ดเป็น
ประเทศมันสิปิดร้านแล้วเด้
สู้ๆครับ
มาเชื่อม
ชลบุรีแม่แห้งเลย
เจ้านอนรับอยู่บ่
เห็นคือ
เจ้านอนรับอยู่บ่เมื่อวานนี้
โอ้ยเดี๋ยวฟ้ามาทางนี้เด้อวัน
เจ้านอนรับอยู่เมื่อวานนี้มืดฝนมา
โอ้ยจะมาโอ้ยจะไม่นอน
เขาแห้งว่าอยู่กรุงเทพฝนตกเลยเนาะ
ชลบุรียังวะ
ชลบุรีฝนตก
โทรมาเมื่อคืนว่าฝนแห้งแต่ว่าค่ะ มาจะขายของ
นอนมารับแล้ว
ได้เบี้ยว แห้ง อันบ่มาพร้อมกัน
<laughs> เออ
จะมาพร้อมสิหา
เออ
เบอร์โทรแล้ว
ไป บรรยากาศตอนเช้า
มื้อนี้มาฮอดเช้า อืม นี่นะคะ กินหมดทุกคนละจ้า
กินแล้ว นะ
แต่มันก็ติดนี่แตกขึ้นกันเนาะ
เสียงไว้จังได๋ให้ผู้ไล่เห็นล่ะ
<laughs>
ถามนี่ ฮะ โอ้ยจำว่ามันบ่มีนะตาบานล่ะ
เราก็หาจีบสาวอะเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวหอดเที่ยงบ่ายแล้ว
ผู้สาวเจ้ากำลังขี่รถมาอยู่
ข้าวกินเบ็ด ข้าวกิน
เอากัน
ขายแล้วก็ขายให้พวกกินน่ะ
อันเมื่อวานนี่เด็กเจ้าก็เอานั้นแหละเมื่อกี้
มาละเอาให้
ตู้
กิน
มันบอก
พ่อมากินบ่
เอาใส่สะลุงมาขามมาคือเมียมือลาว
บ่
มะขามหวาน
พ่อกินข้าวบ่
ย่างได้เรายังไม่ได้กินข้าว
อันซื้อมาเมื่อวานนี่จะมาพักกะล่างขาอยู่โอ้
เรากินข้าวสายเรากินกาแฟแล้วเราเรามีอะไร อ่ะแม่ยาย เอาเจ้าห้าไปเอาเพอเอามันกินบ่ เออค่อยละมืออยู่ค่อยละลบมือ ค่อยถ่ายคลิปแล้วค่อยกับมือน้ำปุล่ะ ค่อยหูจักอยู่
ครับแข็งบ่
แข็งมันว่ามันมือได้อยู่คอยมือ
ฮัดครับเรื่อยๆก็แข็งเอง
เออมีมีเฮอมันขี้มันก็มีเป็นแหละ
ครับบ่เป็นดอก ครับบ่เป็น
อ้าว
ตรงไปเลยครับตรงไปเลย
บ่ได้ไปเลยติ
ไปเลยไปเลย
อ๋อจะไม่ยังจะไปละเอ็ดบ่ไปอยากไปละเอ็ดก็เข่าเกียร์นึงเลี้ยวซ้ายมันพุ่งไปเลย
ทิพข้าวเรานั่นนะเด็กทิพข้าว
เดี๋ยวไปนี่คนเดียวกันพี่น้องกันพี่น้องกันสามสิบ
หน้าตาคือเดียวกระโดดอยู่ว่ะ
พี่ลุงพรบอกเนี่ยมันมาพี่ลุงพร
เออ
ลุงพรอยู่บ้านนาโซนามนี่เออ
แล้วก็มีพนักงานเพิ่มมาเรื่อยๆเพราะว่ามีคนลงทางมาพร้อม มีคนลงทางมาถามทางพร้อม
ครับไปร้อยเอ็ดไปร้อยเอ็ดตรงไปเลยตรงไปเลย ไปไปหอดได้เพื่อนไปร้อยเอ็ด
อย่าพูดทางกับต้องมุ่งลังคาก่อนไม่อยากสักก่อนสิบอกทางให้ดอก เออเข้าใจอยู่บอก อย่าพูดอย่าพูดทางไปเลยเอ็ดมามุ่งลังคา
เอามีโทษทำไม
ซอยไม่อยากสักก่อน
เอาเลยยกหายเลย ยกหายเลย ได้โอ้ยยกหายเลย
เอาไว้ที่ล่าง
โอ้ยจะตัดอยู่นะผมเนาะ
บ้า
เบิ่งเอาเลยบัดนี้
ก็เลี่ยนตัดให้กัน
น้องสลาแห้งหน่อย
ตัดให้เบิดเลยผม
ต้นหน่อยนี่เพื่อนนี่
ฮะ เอากระเพรามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินไหม
นี่ไง
อ้าว
เป็นมวย
ฮะ
มวย
หมูก็ได้มาซื้อก็ได้ เฮ็ดหมูบ่เฮ็ดหยัง ก้อยหมูบ่
โอ้ยหาเขากินเนี่ย
กินข้าวเขาจะกินข้าวหรือบ่ เขาจะกินข้าวกินน้ำหรือบ่เขากินข้าวหรือบ่
หอยน้ำถอนบ้านไหนมีถอนอยู่เนาะ
โอ้ยมาถอนยังย่ำนี่ ถอนสู้
นั่นเนี่ยเนาะ
เออถ้าเดี๋ยวมาถอนตะเสามิตรฝังเท่านั้นแล้ว
ปังแล้วก็กินย่ำนี่
ถ้ากินเนี้ยมีมิตรฝังเท่านั้นแหละ
บ่แม่นดอกผู้นี้ก็ยิ่งเพิ่น
เขาอยู่ข้างล่างไปรอลูกเสือ
เราจะไปน้ำใจ
บ่
อันนี้เราถือ
บนเรือจะติกบอก
ฮะ โอ้เหลือแต่เด็กผมก็ยังอดอยู่
อันนี้ตั้งอยู่แม่นบ่ ตั้งน้อยตั้งลี่อยู่
จะปวดจะมือก่อน
จะได้ขวดเปล่า
เอาข้างหลังขึ้นได้หน่อย
เขาเหลือสารนี่นะ
คนสายที่เขา
ลูกเสือมาเดี๋ยวเขาเหลือลูกเสือ
ปิดบ่ปิดเชื้อราบ่
อหย่างกูนี่ เขาเลยจะก้อยอย่างนี้นะ
มันต้องปิดแผ่นแผ่น
เสือ
เอาแผ่น
จะก้อยอย่างเสือ
ต้องเอามาส้ม
ลูกเสือ
เอามาปิดแล้วสา
ก้อยอย่างนี้
ตรงไหน
ทำไมงัวทำไมหมูทำไมปลาหมึก
มันมีอันนี้อยู่
ก้อยปลาหมึก
แม่มาเนาะ
หยัง
หมึกปลาหมึก
ปลาหมึก
อืม มามากินข้าวเนี่ยมันเฮ็ดงานไปน่ะได้ไปนานนี่มั้ง
ถ้าถ้าบ่ได้พูดมาบ่ได้ถอนมือบ่นิ่งนะ
โอ้ ตัวกัน
ไม่ยัง
อยู่จนมือ
ไม่จะมืด
ไอ้
นั่นไม่จะมืดปะเจ้า
ขอกันขอกันถอนอยู่ยังว่าไง
อ๋อไปเสือนั่นเป็นจนมืด
ได้น้องไผ่ว่างได้น้องไผ่
ตัวแล้ว
จบบ่
ไปคนมาสิมามุงหลังคาให้
บ่ายสองกันโทรมาก็ขับรถมาพุ่นละ
บ่มีไผ
โทรมาถามย่าที่เมื่อตื่นยังยังว่าซั่นว่ามันออกไปยังยังว่าซั่นโอ้ยบ่ได้เฮ็ดแล้วมื้อนี้
คืนผู้เดียวห้องหลัง
ท่ากะท่า
เออมื้อนี้แหล้วมันมา
แต่ว่าขึ้นโค้งกับขึ้นโค้งตั้งแต่วันศุกร์พุ่นกินมุ่งค่าแล้วพุ่นว่า
แต่แต่มันมันหัก
อันนี้ทวงเวลาจนว่าวันจันทร์ท่านได้มุ่งอยู่
ค่าตัวมา
หาพม่าละสิ
ทา
เสียเปรียบกัน
ทวงเวลาจนว่าวันจันทร์
บ้านมามืดแต่มันมาบ้านมันน้อย
น้ำมุงตัวสั่นนะ มุงตัวสั่นกันยัง
บัดนี้เสือใบมาแล้วเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจย่าชิกกกอกด้วยนะคะ สวัสดี